พร้อมเผยความรู้สึก คอมเมนต์สนั่นข่าวดีมาแล้ว เจนนี่ รัชนกโพสต์ภาพน้องสาวของ 'ยูจิน พร้อมเผยความรู้สึก ที่ผ่านมาเจนนี่ได้หมดท่าสดชื่น รัชนกสุวรรณเกต ได้มากับโมเมนต์น่ารักกับลูกสาวอย่างน้อง 'ยูจิน อย่างต่อเนื่อง โดยล่าสุดเธอได้ตัดสินใจเอาชนะความกลัวซื้อลูกสุนัขให้ลูกสาว พร้อมให้แฟนๆช่วยตั้งชื่อให้ โดยเจนนี่ได้โพสต์รูปลูกสาวกับสุนัขพร้อมแคปชั่นว่า โอเคถึงแม่จะกลัวแต่แม่ยอมซื้อให้แล้วลูก ช่วยตั้งชื่อหมาให้น้อง 'ยูจิน หน่อยค่ะ ก่อนตามด้วยข้อความว่าแล้วแม่จะอยู่ยังไงงองง และตัวมีค่า นอกจากแฟนๆจะเข้ามาคอมเมนต์เสนอชื่อกันมากกว่า100ข้อความแล้วลิลลี่ นารีนาเชื้อแหลมน้องสาวของเจนนี่ก็มาคอมเมนต์ช่วยแนะนำชื่อให้ด้วย ปัจจุบันนี้นอกจากการเป็นคุณแม่และการเป็นพิธีกรรายการข่าวทางช่องอมรินทร์ทีวีแล้ว ตอนนี้เจนนี่ก็มีเพลงตบสั่งสอน ออกมาให้แฟนๆได้ฟัง และก็มีเพลง เอาให้หลง ซึ่งปล่อยในวันที่ 13 ธันวาคมที่ผ่านมา และได้ยิวฉัตรมงคลสามีมาร่วมปรากฏตัวใน MV ด้วย